กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของบรรพบุรุษไทยมาจากชาวเขา สมมุติฐานใหม่ที่ไม่มีในตำราเรียน แต่ก่อนจะไปฟังนั้นขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกเด็ด ดอท คอม ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เราเคยกล่าวถึงวิวัฒนาการทางทฤษฎีของแหล่งที่มาของคนไทย ทางประวัติศาสตร์และบทความนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อถึงสมมุติฐานของคนไทยเรามาจากไหน ในประเด็นที่น่าสนใจที่ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงประเด็นนี้มาก่อนมากนัก อ้างอิงรายการขันชัยสุจิต ทอดน่องท่องเที่ยว ตอนคนไทยมาจากไหน ชาวเขาที่โน่น ที่นั่น ที่นี่ พร้อมแขกรับเชิญอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ อาจารย์สุจิตวงศ์เทศ ผู้ดำเนินรายการเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ และโบราณคดีผู้เขียนหนังสือเชิงประวัติศาสตร์วิเคราะห์และวิจารณ์เรื่องคนไทยมาจากไหนไว้ในหลายๆบทความ โดยอ้างอิงจากหลักฐานทางโบราณคดี ศาสตราจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์แขกรับเชิญนักคิด นักเขียน และอาจารย์วิชาประวัติศาสตร์ไทย เป็นผู้เขียนหนังสือความไม่ไทยของคนไทย ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราจะนำมาเสนอกันในวันนี้ครับ หากเราจะศึกษาเรื่องแหล่งที่มาของคนไทย ในอดีตเรามักคิดว่าตัวเองเป็นแกนกลางของอาณาจักรใหญ่ๆหรือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองจีนมาก่อน หากเรามองแบบนั้นผลที่ได้มาอย่างเดียวก็คือ คนไทยต้องเคลื่อนย้ายลงใต้เท่านั้น ลงทางยูนนาน อาจเฉียงไปทางตะวันออกหน่อยๆ จากการศึกษาของนักศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ชาวจีน ซึ่งใช้เอกสารในการค้นคว้ากว้างขวางกว่าที่ฝรั่งเคยใช้ เพื่อหาการมีอยู่ของคนไทยในจักรวรรดิจีน พบว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะหลักฐานที่จีนพูดถึงคนไทยไม่มีส่วนไหนเลย เป็นการแสดงว่าคนไทยมีส่วนร่วมในการสำรวจของฝรั่งในสมัยก่อน อาศัยเพียงการสังเกตลักษณะการอยู่เรือนเสาสูง กินหมาก ย้อมฟันดำ และชอบสักร่างกาย ความจริงมันเป็นวัฒนธรรมร่วมที่มีอยู่กับคนหลายเผ่า แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนอันใดเลย ว่าต่อมากลุ่มเหล่านั้นจะเป็นไทยหรือไต ความน่าจะเป็นไปได้ด้านการศึกษาประวัติศาสตร์จีน คนไทยน่าจะปะปนอยู่กับชนเผ่าขนาดใหญ่ กลุ่มหนึ่งที่จีนมักเรียกว่าพวกป่าเถื่อนหรือพวกเย่ อาศัยอยู่ลุ่มแม่น้ำแยงซีตอนล่าง เป็นพื้นที่ราบจรดฝั่งทะเล เดิมทีพวกเย่หรือพวกป่าเถื่อน มีอยู่หลากหลายเผ่าพันธุ์ บางครั้งคนจีนเรียกว่าพวกรอยเย่ เพราะมีอยู่หลายเผ่าพัฒนาขึ้นมา ในระดับที่สร้างเป็นรัฐได้หลายรัฐด้วยกัน แถบมณฑลกวางตุ้ง มณฑลกวางสีในปัจจุบัน พุทธศักราช สองร้อย จีนภายใต้ราชวงศ์ฮั่น ยกทัพมาปราบปรามพวกเย่ ส่วนหนึ่งยอมอยู่ใต้อานัตอีกส่วนหนึ่งก็หนีขึ้นภูเขา บริเวณลุ่มเทือกเขาที่นักวิชาการฝรั่งเรียกว่าโซเมีย ต่อมาพวกเย่ที่อยู่ในพื้นที่ราบก็ถูกกลืนไปกับวัฒนธรรมของจีนผ่านไปหลายยุคหลายสมัยพวกจีนได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่บริเวณแถบนี้จนเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นรัฐพวกเย่ที่อยู่ภูเขามักจะลงมาปล้นพวกข้างล่างอยู่บ่อยๆจนจีนต้องส่งกองทัพมาปราบปรามอยู่เป็นประจำ เดิมพวกเย่ไม่ใช่ชาวฮั่นมีวัฒนธรรมและภาษาต่างจากจีนแต่ใกล้เคียงกับคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันภายหลังกลุ่มที่อยู่พื้นที่ราบถูกกลืนจนกลายเป็นชาวฮั่นส่วนพวกที่อยู่บนเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์เดิม โซเมียมาจากคำว่าโซมีแปลว่าคนที่อยู่บนที่สูงหรือคนภูเขาโซเมียคือพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณสามร้อยเมตรขึ้นไปครอบคลุมบริเวณกว่า สองจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตรแผ่ขยายจากพื้นที่แถบตะวันออกของจีนพาดผ่านเวียดนามลาวไทยพม่าไปจนถึงอินเดีย ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่ากลุ่มที่เชื่อว่าเป็นคนไทยจะต้องเคลื่อนย้ายลงมาระหว่างดินแดนของจีนที่เชื่อมต่อกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เรียกว่าโซเมียแล้วทำไมเย่ไม่เคลื่อนย้ายลงมาทางยุนนานเพราะมีที่ราบอยู่สองแห่งคือที่ราบยุนนานและที่ราบเหวินซานซึ่งเป็นที่ตั้งอาณาจักรใหญ่อย่างแคว้นน่านเจ้าซึ่งมีอิทธิพลเกินกว่ากลุ่มเย่จะไปสร้างอาณาจักรได้เพราะยังไม่มีศักยภาพพอจะสร้างรัฐบนที่ราบขนาดใหญ่เพราะพวกเย่มักสร้างรัฐเล็กๆตามหุบเขาที่มีน้ำไหลผ่านเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กที่พอจะควบคุมได้และมีความชำนาญในการทำชลประทานเหมืองฝายประชากรจึงเริ่มหนาแน่นการเป็นอยู่ของคนภูเขาหรือเย่ใช้ภาษาตระกูลทิเบตพม่าเช่นพวกกะเหรี่ยงและปกาขยอในประเทศไทยเป็นการสร้างรัฐที่ลุ่มหุบเขานิยมปลูกข้าวแบบขั้นบันไดการขยายหรือสร้างรัฐให้เป็นปึกแผ่นนั้นทำได้ยากกว่าพวกราบลุ่มที่มีวิวัฒนาการซับซ้อนกว่าดังนั้นคนบนภูเขามักถูกพวกจีนบุกยึดเอามาเป็นทาสและแรงงานพร้อมทั้งเรียกเก็บส่วยจากพวกบนเขาจากสินค้าประเภทป่าเช่นเขาสัตว์หนังสัตว์ล้วนเป็นสินค้าที่ต้องการของอาณาจักรใหญ่ต่อมาคนภูเขาเริ่มมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างแพร่หลายพวกกลุ่มเย่เผ่าต่างๆหลายเผ่าจึงเริ่มใช้ภาษาไตไทยเป็นภาษากลางทางการค้าขาย ช่วงศตวรรษที่แปดถึงศตวรรษที่สิบสามนักวิชาการยังไม่สามารถบอกได้ว่าคนไทยอยู่ไหนเพราะหลักฐานไม่เพียงพอแต่นักภาษาศาสตร์บอกว่ามีภาษาไตไทยใช้สื่อสารกันแล้วซึ่งพวกนักภาษาศาสตร์พยายามสร้างภาษาต้นแบบขึ้นมาแล้วนำเอาภาษาลูกที่แตกแขนงออกมาเมื่อ สองพัน ปีก่อนมาแกะรอยเพื่อให้ความเชื่อมต่อทางประวัติศาสตร์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพัน สามร้อย มีกลุ่มคนป่าเถื่อนที่คนจีนเรียกว่าชาญที่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนอาศัยอยู่บริเวณลุ่มสำคัญอย่างแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาละวิน จิตภูมิศักดิ์เคยอธิบายว่าสยามมาจากคำว่าชาญสยามในที่นี้ไม่ได้มีความหมายว่าคนไทยแต่พวกสยามใช้ภาษาไตไทยในการสื่อสารเพื่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วกลุ่มคนพวกนี้กลายเป็นสุโขทัยล้านนาได้อย่างไร การรวมกันเป็นอาณาจักรใหญ่ในสมัยก่อนนั้นมีปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือพระพุทธศาสนา รัฐต่างๆจะเริ่มก่อตัวขึ้นตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวาอารามต่างๆถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งรวมอาณาจักรอย่างเช่นพม่าในพุกามและอังวะเพราะในสมัยที่ชาญแข็งแกร่งขึ้นภายใต้ร่มเงาของน่านเจ้าไปช่วยน่านเจ้ารบกับอังวะและยึดเมืองอังวะได้พวกชาญได้ฆ่าพระในอังวะไปถึงสองร้อยรูปและยังมีเรื่องพิธีกรรมบูชายันวัวควายและทาสอีกด้วยหากจะนับว่าชาญนับถือพุทธก็เป็นลักษณะพุทธปนผีซึ่งต่อมาพวกชาญก็ยอมรับพระพุทธศาสนาอย่างจริงๆจากพุกาม อยุธยาสมัยพระนารายณ์เรียกชาญว่าไทยใหญ่กับไทยน้อยไทยใหญ่คือพวกกลุ่มคนลุ่มแม่น้ำสาละวินในพม่าไทยน้อยคือพวกกลุ่มคนลุ่มแม่น้ำโขงในลาว อาจารย์พิเศษเจียจันพงศ์เคยให้คำอธิบายไว้ว่าอาจเป็นเพราะพวกไทยใหญ่นั้นรับศาสนาพุทธก่อนไทยใหญ่มักจะเรียกตัวเองว่าไตหลงเพื่อให้แตกต่างจากคนอื่นเช่นพวกลื้อเรียกตัวเองว่าไตหลงโดยถือว่าตนเองเป็นคนของอาณาจักรมาวกับเมืองกลองตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำมาวเป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำสาละวินอันปรากฏชื่อไตมาวหลงในตำนานสิงหนวัตที่ต่อมาเจ้าชายสิงหนวัตมายึดเชียงรายเชียงแสนแม่สายก่อตั้งเชียงแสนขึ้นมาประเพณีของกลุ่มไตไทยจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายถิ่นฐานโดยวัฒนธรรมบังคับให้หาที่ตั้งใหม่เช่นกลุ่มรัฐไทยในจีนลูกคนเล็กต้องดูแลมรดกส่วนลูกคนโตต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นการสร้างรัฐสร้างอาณาจักรใช้ระบบเครือญาติและใช้ภาษาไตภาษาไทยเป็นภาษาสำคัญในการค้าศตวรรษที่สิบสามเริ่มมีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าไตไทยซึ่งมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนขึ้นหลักฐานจีนเคยกล่าวถึงเมื่อน่านเจ้าขยายอาณาจักรเป็นรัฐขนาดใหญ่ขึ้นมาอยากมีเส้นทางการค้าขายที่เชื่อมต่อกับอินเดียและจีนเมื่อขยายอาณาเขตลงทางใต้ก็มาเจอกับพวกไตไทยจึงยึดครองและเกณฑ์มาเป็นทหารบ้างมาเป็นทาสบ้างแล้วส่งพวกไตไทยจำนวนหนึ่งไปสร้างกองกำลังต่างๆตามหุบเขาในอุษาอาคเนย์สร้างรัฐตนเองบริเวณพื้นที่ราบลุ่มตั้งแต่พม่าไปจนถึงอินเดียเพื่อรักษาเส้นทางการค้าสำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างอาณาจักรอันไกลโพ้นและคนพวกนี้ก็กลายมาเป็นสุโขทัยหรือล้านนาได้อย่างไร นักวิชาการยังหาหลักฐานไม่ได้ แต่ถ้าใช้สมมุติฐานข้างต้นนี้ พวกไตหรือไทยและคนพื้นเมืองได้หลอมรวมกันเป็นอาณาจักรโดยมีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลาง จริงๆแล้วต้องนับรวมพวกมอญและพวกเขมรเข้าไปด้วย เพราะรัฐขนาดใหญ่เกิดจากการรวมกันของคนหลายกลุ่ม และคนเหล่านี้ก็เป็นครูทางวัฒนธรรมของคนไทยในอดีต ข้อสรุปของอาจารย์สุจิตให้แง่คิดว่า กลุ่มคนชาวเขาที่อยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศไทย บางคนเป็นกลุ่มไร้สัญชาติ ไร้รัฐ มักถูกกีดกันจากราชการไทย มิให้สู่ความเป็นไทย ทั้งที่บรรพชนไทยมีความไม่เป็นไทย ด้วยหลากหลายเชื้อพันธุ์ เมื่อหลายพันปีมาแล้ว พวกเขาก็ไร้ชาติ ไร้รัฐเช่นกัน การดำรงอยู่ของชาวเผ่าภูเขาก็มีหลากหลาย ในอาณาจักรไทยมาเป็นเวลาช้านาน ถ้าสมมุติฐานนี้เป็นเรื่องจริง บางทีพวกเขาเหล่านั้นอาจเป็นบรรพบุรุษของคนไทย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ติดตามกันได้ที่หน้าช่องของเรานะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ